วันที่พวกเขารอคอยมันกำลังจะมาถึง จนกระทั่ง
เธอ ถ้าเรามีลูกเธอชอบเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชาย
เขาชอบเด็กผู้หญิงมากกว่า
ผู้ชาย
ไม่เอาผู้หญิง
ผู้ชาย
ไม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสุทธิโรจน์จากสถานการณ์โควิด-19 ที่กำลังระบาดอย่างหนักทำให้ทางบริษัทจำเป็นต้องลดจำนวนพนักงานลง พรุ่งนี้คุณสุทธิโรจน์สามารถเข้ามาเก็บของได้ที่บริษัทเลยนะครับ
เธอทำไมรายจ่ายเรามันเยอะอย่างเงี้ยอย่างนี้ต่อไปเราแย่แน่นะ
งั้นเราลองมาขายของออนไลน์กันดูไหม
อืมก็ดีนะ
แต่การขายของออนไลน์สำหรับพวกเขามันไม่ง่ายเลย นับวันการเงินของเขาเริ่มแย่ลง เขาทนต่อความลำบากนี้ไม่ไหวจริงๆ จนกระทั่ง
บาสเพื่อน อยู่มะวะ
มีอะไรเพื่อน
กูมีเรื่องจะปรึกษาว่ะ
มามามาเข้ามาเข้ามา
เฮ้ยบาส ชีวิตช่วงเนี้ยโคตรแย่เลย งานก็ถูกไล่ออกทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ทำไงถึงจะมีเงินวะ
ไม่ยากเลยเพื่อน เอาเนี่ยไปส่งให้กู กูให้มึงเลย 5,000
เอาจริงเหรอวะ
จริง
กลับช้าจังวันนี้
ก็ ลูกค้าเยอะครับเธอ
หมายถึงคนที่ซื้อยาจากเธอเหรอ เธอรู้ไหมว่าสิ่งที่เธอทำอยู่มันทำลายชีวิตคนอื่น
เออรู้รู้
รู้แล้วทำไมยังทำอีกอ่ะ ก็ขอให้เธอเลิกได้ไหม
ชีวิตที่พลิกผันคืออะไร เมื่อวานน้องล่าถูกจับครับคุณผู้ชม พร้อมกับแฟนหนุ่มเสพยาบ้า และนี่คือน้องล่าในปัจจุบันผ่านไป 7 ปี คนขวาใส่เสื้อสีขาว
ถึงรู้ว่าสิ่งที่กำลังทำมันคือการทำลายชีวิตของคนอื่น
ก็ไม่ยอมพูดอะไรกับผู้สื่อข่าวเลย
แต่ในเมื่อเขาไม่มีทางเลือกเขาจึงต้องทำมันเพื่อความอยู่รอด
ก็เป็นลักษณะคือเสพเพราะว่า
นี่เธอยังไม่เลิกอีกเหรอ ถ้าไม่เลิกก็ไม่ต้องมีหรอกงานแต่งอะ
โหลบ้าเพื่อน กูว่ากูต้องเลิกแล้วว่ะ
มึงก็เลือกแล้วกัน ระหว่างชีวิตมึงกับชีวิตของคนที่มึงรัก
แต่พอเขาคิดได้ทุกอย่างมันก็สายเกินไป อย่าทำลายชีวิตของคนอื่นเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง เพราะการกระทำนั้นมันจะย้อนกลับมาทำลายชีวิตของคุณในที่สุด